เฮ้ย
นี่นาย นายมาโยนถุงน้ำหวานใส่หน้ารถฉันทำไมเนี่ยฮะ เห็นไหมฉันลื่นล้มหมดแล้วเนี่ยโอ๊ย
ก็คุณขับรถมาตัดหน้าผม ทำให้ผมตกใจครับ ผมเดินมาอยู่เฉยๆอะ และอีกอย่างผมไม่ได้ผิดอะไรสักหน่อยอะ
หืมนี่นาย นายจะบอกว่าฉันเป็นคนผิดอย่างนั้นเหรอฮะ นายรู้ไหมว่าฉันเนี่ยเป็นใครแล้วนายเนี่ยเป็นใคร
ผมไม่รู้นี่ครับว่าคุณเป็นใครคุณยังไม่ได้บอกผมเลย
ฉันก็เป็น ซี อี โอ บริษัทหนึ่งที่กำลังจะเอางานมาเสนอบริษัท เจ พี ซี ที่นายกำลังทำงานอยู่ในตอนนี้ไงล่ะ <laughs> นี่แล้วถ้า ซี อี โอ บริษัทนายรู้เรื่องนี้เนี่ย นายโดนแน่
อะไรนะครับ ซี อี โอ ผมขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจ อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกเลยนะครับ
ดูสิเนี่ยฉันเจ็บหมดแล้วเนี่ย
ขอโทษครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ก็ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
งั้นเชิญคุณปานวาดเลยนะคะท่านประธานรออยู่ค่ะ
ค่ะ ติดป้าย
นี่เฟิร์สฝากรถคุณปานวาดไปเก็บด้วยนะ เออ เดี๋ยวเชิญคุณปานวาดที่ห้องท่านประธานได้เลยนะคะ
ขอบใจจ้ะ
ค่ะ นี่ นายเฟิร์ส ฉันฝากเคลียร์เอกสารทั้งหมดด้วยนะ
แต่นี่มันของเธอนะหมิว
พอดีว่าฉันไม่ว่างอ่ะฉันฝากนายด้วยแล้วกันและอีกอย่างงานนี้มันเป็นงานด่วนด้วย
นี่หมิว วันๆฉันไม่เห็นเธอทำอะไรเดินไปเดินมาในออฟฟิศ ถึงเวลากลับบ้านเธอก็กลับก่อน บริษัทจ้างเธอมาทำงาน ไม่ได้จ้างมาตากแอร์รับลมเย็นๆแบบนี้นะ
นายจะคิดยังไง ก็เรื่องของนายก็แล้วกันฉันขอตัว
คุณปานวาดมาหาดิฉันถึงบริษัทเนี่ย มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือว่าบริษัทของดิฉันน่ะกำลังจะทำโปรเจกต์ใหม่ค่ะ ฉันก็เลยอยากจะชวนคุณณภัทรมาร่วมลงทุนด้วยเผื่อคุณณภัทรจะสนใจอะค่ะ ขอบคุณนะคะ
ท่านประธานเรียกพวกเรามีอะไรหรือเปล่าครับ
นี่ของนายเฟิร์ส
หมายความว่าไงครับท่านประธานจะไล่
นายลองเปิดดูก่อน นี่คือใบแจ้งการปรับขึ้นเงินเดือนของนาย นายเป็นคนขยันและก็ตั้งใจทำงาน ฉันเลยคิดว่านายควรได้เงินเดือนเพิ่ม
ขอบคุณนะครับท่านประธาน
ส่วนนี่ของเธอหมิว
ฉันก็จะได้ปรับขึ้นเงินเดือนเพิ่มเหรอคะ
ไม่ใช่
หมายความว่า
ยินดีด้วยนะ เธอได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการ
อะไรนะครับหมิวได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการ
ขอบคุณนะคะท่านประธาน ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
อะไรกันครับแบบนี้มันไม่ยุติธรรมนี่ครับแค่นั่งเล่นไปวันๆแต่ดันได้เลื่อนตำแหน่งท่านประธานครับท่านประธานเอาเกณฑ์อะไรมาวัดอะครับ
หมิว เธอออกไปก่อน
ค่ะ
คุณเฟิร์ส คุณน่ะเป็นคนทำงานดี แล้วก็ตั้งใจทำงาน
ใช่ครับผมตั้งใจทำงานมาตลอดห้าปีต่างกับหมิวที่เพิ่งเข้ามาทำงานได้ไม่ถึงปีด้วยซ้ำแต่ท่านประธานก็เลื่อนขั้นให้
ก็สิ่งที่นายทำมันพิสูจน์ด้วยผลงานแล้วไม่ใช่เหรอ ว่านายอ่ะทำได้ นายเก่ง แต่ไม่ใช่ว่าการทำงานเก่งอยู่คนเดียว แล้วจะเป็นผู้นำคนได้ การบริหารคนกับการทำผลงานมันต่างกันนะ ฉันเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งนายเข้าใจ นายจะพัฒนาตัวเองได้แน่นอน
ผมไม่เข้าใจท่านประธานจริงๆอะ ท่านประธานลำเอียง โอ้ย
หงุดหงิดอะไรมาเหรอจ๊ะ คุณพนักงานดีเด่น
คุณพูดแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะ
น่าเสียดายจังเลยนะคะ คนที่เก่งตั้งใจทำงานและมีความสามารถแบบนายยังเป็นแค่พนักงานธรรมดาธรรมดา ไม่ได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการเหมือนเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสักทีอ่ะ
คุณพูดเรื่องอะไรของคุณอ่ะ ผมไม่สนใจหรอกนะ
จริงเหรอ นายไม่รู้สึกอะไรจริงๆเหรอ ที่ท่านประธานทำแบบเนี้ยนายไม่คิดบ้างเหรอว่า มันไม่ยุติธรรมสำหรับนาย ถ้าเป็นฉันนะฉันก็คงจะคิดว่าเขาตั้งใจตัดอนาคตนายชัดๆถ้าเป็นฉันนะ มีคนแบบนี้ในบริษัท ฉันจะรีบขึ้นเงินเดือนให้แล้วก็รีบ เลื่อนขั้นในทันที ฉันจะไม่เอาคนที่นั่งเล่นไปวันๆมันเลื่อนขั้นเด็ดขาด
คุณต้องการอะไรอ่ะ
คุณไปทำงานกับฉันไหมคะ รับรองว่าฉันจะขึ้นเงินเดือนให้คุณเป็นสองเท่า แถมยังเลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการให้อีกด้วย
จริงเหรอครับ
แต่มีข้อแม้นะ
ข้อแม้
คุณจะต้องถ่ายโอนลูกค้าของบริษัทคุณณภัทร มาให้ฉันทั้งหมด
อะไรนะครับ
นี่ นายลองคิดดูดีๆนะ เพราะว่าข้อเสนอและโอกาสดีๆแบบนี้อ่ะ มันไม่ได้มีมาบ่อยๆ
ท่านประธานครับ
ว่ายังไงเฟิร์ส
ผมขอลาออกครับ
หมายความว่ายังไงอ่ะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านายบอกฉันได้นะ
เปล่าครับ พอดี ผมอยากออกไปทำธุรกิจกับครอบครัว
ในเมื่อนายตัดสินใจแล้วอ่ะฉันก็จะไม่รั้งนายไว้ นายอ่ะทำงานกับฉันมาหลายปี ลูกน้องฉันจะออกไปเติบโตทั้งทีอ่ะฉันสนับสนุนเต็มที่ นี่ ฉันให้ ถือว่าช่วยนายลงทุนนะ
แต่ท่านประธานครับ
เออแต่ฉันมีทำเลดีใกล้แหล่งชุมชนใกล้มหาวิทยาลัยถ้านายไม่มีที่ขายเนี่ยฉันให้นายไปเปิดแบบไม่คิดค่าเช่าได้นะ ถือว่าช่วยกันฉันอยากเห็นอนาคตนายอ่ะสดใสน่ะ เอาเฟิร์ส เดี๋ยวสิ
คุณเฟรมเดี๋ยวคุณดูพวกที่แบบมันมีตะปูอย่างเงี้ยก็ถอดออกให้หมดเลยนะอย่าให้มันมี ทิ่มขึ้นมา คนงานก็ดูดีๆด้วย ไปแยกย้ายทำงานได้ละ จัดให้เรียบร้อยด้วยนะของที่มันรกๆอ่ะ อ้าวเฟิร์ส อ้าว อะไรของเขาวะเนี่ย
เป็นไงบ้างได้มาไหมข้อมูลลูกค้า เร็ว
คุณปาวาสครับ ผมจะทำงานที่บริษัท JPC ต่อครับ
ฮะอะไรนะ นี่นายไอ้ปัญญาอ่อนหรือไง ฉันอุตส่าห์ให้พนักงานที่ออฟฟิศเตรียมห้องทำงานตำแหน่งผู้จัดการไว้ให้นายแล้วนะนายกล้าปฏิเสธฉันเหรอ นี่นายรู้ตัวไหม ว่าพนักงานกระจอกแบบนายน่ะต่อให้ทำงานที่นี่อีกสิบปีหรือว่ายี่สิบปีนายก็ไม่มีวันเจริญได้เลื่อนตำแหน่งเหมือนคนอื่นเขามาหรอก
ถึงแม้ผมจะใช้เวลาสิบปีหรือยี่สิบปี ผมก็จะทำทุกอย่างด้วยสองมือสองเท้าและความสามารถจากสมองของผมเองครับ
นี่ นายเลิกใช้คำพูดที่มันสวยหรูเพื่อมาปลอบประโลมจิตใจตัวเองสักทีเถอะ ตื่นจะตื่น อย่ามามัวนอนฝันหวานให้มันเสียเวลาเลยระวังจะอดตายซะก่อน
ผมไม่ได้ฝันหวานครับแต่ผมอยู่กับโลกความจริงและมีมนุษยธรรมมากพอผมขอเตือนคุณไว้เลยนะครับ ถ้าคุณเล่นไม่ซื่อกับบริษัทของผมเมื่อไหร่ผมไม่เอาคุณไว้แน่
คุณภัส
ท่านประธาน
นี่มันคู่ค้าหรือหมาลอบกัดกันแน่
เออ คุณภัสคะคือว่า
พอสักทีเถอะคุณปานวาด ฉันขอปฏิเสธการร่วมลงทุนกับบริษัทของคุณทั้งหมดนับแต่นี้เป็นต้นไป มิน่าล่ะคุณถึงได้ไปบริษัทโน้นทีบริษัทนี้ที คุณทำตัวแบบเนี้ยมันก็ไม่ต่างอะไรจากขอทานข้างถนนหรือคนจรเลยนะคะ
แต่ว่า
ออกไปซะแล้วอย่ากลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก
ขอโทษนะครับท่านประธาน เป็นความผิดของผมเองที่จิตใจไม่แข็งพอ
ไม่เป็นไร นายยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย และฉันก็ขอบใจนายมากนะ ที่ยังรักและหวังดีกับองค์กรของเรา คนเราถ้าไม่มีเงินยังหาใหม่ได้ แต่ถ้าหากไม่มีความซื่อสัตย์เนี่ย ต่อให้ไปอยู่ที่ไหนอ่ะก็หาความเจริญไม่ได้หรอก
ครับท่านประธาน ขอโทษเธอด้วยนะหมิว ที่เข้าใจผิดคิดว่าเธอนั่งเล่นไปวันๆแต่ดันได้เลื่อนตำแหน่งแบบนี้ จนเก็บไปคิดน้อยใจ
ไม่เป็นไร ก็อย่างที่ท่านประธานบอกนายนั่นแหละ นายมีผลงานดี มันก็การันตีได้ว่านายมีความสามารถ แต่นั่นมันก็ไม่ได้หมายความว่า นายจะบริหารคนและจัดการงานส่วนอื่นไปได้ดีด้วย
ใช่ ถ้าหากเราให้คนที่ไม่มีประสบการณ์มากพอเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้า ก็อาจจะทำให้คนที่อยู่ข้างล่าง หรือคนรอบข้างทำงานหนักมากขึ้น และเหนื่อยมากกว่าเดิมยังไงล่ะ แต่ฉันก็ยังหวังนะ ว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะ นายพร้อมมากกว่านี้ นายก็อาจจะได้เลื่อนตำแหน่งเหมือนกับหมิวนั่นเอง
ขอบคุณนะครับท่านประธาน ขอบคุณที่ยังให้โอกาสผมนะครับ